กลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งขอร่วมชมและเชียร์สุดยอดกีฬานันทนาการเพื่อส่งเสริมและเชื่อมโยงแหล่งท่องเที่ยว การแข่งขันจักรยาน Bike Rally Sport Tourism Bike Rally 2018 ลุ้นสนุกสุดมัน และเพลิดเพลินไปกับแหล่งท่องเที่ยววิถีธรรมชาติที่สวยงาม ชิงเงินรางวัลและของที่ระลึกมากมาย สนามที่ 1 วันที่ 4 สิงหาคม 2561 จังหวัดเพชรบูรณ์ สนามที่ 2 วันที่ 11 สิงหาคม 2561 จังหวัดอุตรดิตถ์ สนามที่ 3 วันที่ 18 สิงหาคม 2561 จังหวัดตาก สนามที่ 4 วันที่ 25 สิงหาคม 2561 จังหวัดพิษณุโลก และสนามที่ 5 วันที่ 1 กันยายน 2561 จังหวัดสุโขทัย เปิดรับสมัครแล้ววันนี้ ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook เสน่ห์ภาคเหนือตอนล่าง สวรรค์ภาคกลางตอนบน หรือโทร 097-318-3765 ดำเนินงานโดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดสุโขทัย และสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬากลุ่มจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่ง